สวัสดีเจ้า วันนี้สุพรรณจะป้ามาพอวิธีการปลูกหอมหัวใหญ่เนาะเจ้า อันแปลงที่สุพรรณซับเนี่ยบ่ใจหยังได้อเจ้า มันเหลือจากการปลูกหอมเตรียมเจ้ากระเทียมนั่นน่ะเจ้า หญ้ามันก็เลยขึ้นเกิดขึ้นเนาะ เพราะว่าเม็ดหญ้ามันหล่นลงเนี่ยเจ้ามันก็จึงเกิดขึ้นมาแหมอยู่จะนั่นน่ะเจ้า เพราะว่าแต่ละต้นมันเม็ดมันหลายเนาะ ต้นหญ้าน่ะนะ เดี๋ยวเราถอนออกมันก็ขึ้นมาแหมน่ะเจ้า เราก็ต้องใจวิธีสับบกละกันดึงออกดึงหากดึงงุนน่ะเจ้า อันบ่อันเดี๋ยวถ้าเราบ่ดึงบ่ถอนออกมันก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆของมันนั่นน่ะเจ้าต้นหญ้านี่นะมันก็กำจัดยากน้อยเนาะเจ้าเนาะต้นหญ้านี่นะเพราะเราปลูกแบบอินทรีย์น่ะเจ้าบ่ได้พ่นยุกพ่นยาเนาะของมันอยู่กับดินกับความชื้นเนาะเจ้าถ้าฝนตกมาใส่มันก็ตึงงอกนะเจ้าวันนี้สุพรรณก็จะป้ามาพอเนาะหลังจากที่ทราบเรียบร้อยสุพรรณก็จะปูผ้ายางนะเจ้าปูคนเดียวเจ้าเพราะว่าต้นบ่ได้อยู่ตัวหรอต้นไปทำงานที่อื่นนะเจ้าทำงานคอกงัวพุ่นนะสุพรรณก็จะมาปูคนเดียวนะเจ้าเนี่ยเล่นๆหัวหัวไปของสุพรรณจะนี่เจ้ากูปีอะ ปลูกคนเดียวนะเจ้าก็เนี่ยจะนี่มันก็ม่วน ไปแหมแบบนะเจ้าเพราะว่าอยู่บ้านสุพรรณก็หญ้าให้หญ้าสวนอยู่แล้วนะเจ้าถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานเพิ่มมามันก็จะหนักเฮาเหนื่อยเฮาแต่ว่าสุพรรณก็ยังว่ามีความม่วนนะยังอยู่นะเจ้ามันเป็นสิ่งที่เฮา คุกคีมาตั้งแต่น้อยๆแล้วเนาะมันก็เลยย่าสุพรรณมักแล้วก็ชอบเจ้าปลูกหอมหัวใหญ่มันก็จะมีต้นกล้าที่เขา เพาะขายมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้าอันนี้ต้นกล้านี่เปิ้นจะหว่านเนาะหว่านเรียบร้อยพอถึงเวลาปลูกเปิ้นก็จะถอนนะเจ้าถอนเนี่ยเป็นมัดเป็นมัดขายที่ตลาดเนาะเจ้เปิ้นก็ซื้อมาให้สุพรรณปลูกนะเจ้าที่สุพรรณปลูกปีนี้ก็จะมีหอมสีม่วงนะเจ้าหอมหัวใหญ่สีม่วงตั้งเกาหลีเปิ้นว่าไปกันยางผ้านะเจ้าเนาะแล้วก็มีหอมหัวใหญ่ปกติที่เปียกมันสีแดงนั่นน่ะเจ้าสีส้มนั่นน่ะสุพรรณก็จะมาปลูกแบบนี้อ่ะเจ้าง่ายง่ายเจ้าอันก็เพียงแค่เอาใจขอเนี่ยเจ้าบกลงไปในดินแล้วก็ง้างแล้วก็เอาต้นมันเสียบเข้านะเจ้า ก็จะปลูกประมาณเนี่ยเจ้าปลูกแบบง่ายๆเลยบ่ต้องพิถีพิถันนะหยังมันต้นหอมหัวใหญ่นี่สุพรรณบอกเลยว่ามันทนขนาดนักเลยอ่ะเจ้าขนาดว่าเออมันถอนออกมาเลยนะเจ้าที่เขาถอนมาบ่มีเบ้าดินเบ้าหยังนะเจ้ามีแต่หาก ตึงนั่นนะเนาะ รากมันน่ะนะเจ้าเฮาก็แค่มาจ้ำใส่ขี้ดินเนี่ย นั่นน่ะมันก็ตึงติดแล้วนะเจ้ามันทนขนาดนักเลยอ่ะเจ้า แต่ว่าบางตีนี่เปิ้นก็จะพ่อแบบเป็นถาดเนาะนั่นก็จะมีเบ้าดินอยู่นะเจ้าก็จะปลูกง่ายเนาะหลังจากที่ปลูกเสร็จเรียบร้อยก็จะรดน้ำแบบนี้เลยเจ้ากระเทียมก็คล้ายๆกันจะนี่เลยก็จะรดน้ำให้ชุ่มๆไปเลยนะเจ้าเพื่อที่หาก หอมของเฮาจะได้เดินเนาะเจ้าเนาะมันได้น้ำได้กินน้ำกินเนี่ยค่ะเจ้ามันก็จะเดินกระเทียมของสุพรรณก็เริ่มงามแล้วเจ้าปลูกกินเองก็ประหยัดเงินได้หลายอยู่นะเจ้าได้กินผักปลอดสารพิษเนาะเจ้าเนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเน้อเป็นกำลังใจให้สุพรรณด้วยเน้อขอบคุณจะนักจะหลายเจ้า